ผมชอบมาบรรยายแล้วก็ชอบมาสอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์ เพราะว่าเป็นสถาบันที่บ่มเพาะ นักต่อสู้ เพื่อประเทศชาติไม่ว่าจะในมิติไหนๆนะครับ แล้วก็เราก็มีบุคคลซึ่งเป็นสามัญชน ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ปรีดี พนมยงค์ ดร.ป่วยอึ้งภากร อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ที่เป็น นักวิชาการและเป็น ผู้นำประเทศ ที่อุทิศตัว วันนี้จริงๆก็ผม มีงานอีกงานหนึ่งมันชนกันพอดี เป็นเรื่องการเลือกตั้งเหมือนกันนะฮะแต่เลือกที่จะมาที่นี่ก่อน ทีนี้อยากจะเริ่มต้น การวิเคราะห์ เรื่องนโยบาย โดยการพูดถึง การแข่งขันทางการเมืองในช่วงนี้ ซึ่งหลายท่านที่อยู่ในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสภา มหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านนักวิชาการอาวุโส ก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะฮะผมเพียงแต่จะ นำเสนอข้อมูลในบางด้าน ที่เป็นมุมมองที่อาจจะต่างจากหลายคน เรามักจะวิพากษ์วิจารณ์กันว่า ทำไมพรรคการเมืองเนี่ย แข่งขันกัน ในการที่จะนำเสนอนโยบายประชานิยม แล้วมันจะทำให้ประเทศมีปัญหาหรือไม่นะฮะ แต่ในความเห็นของผมเนี่ย ขอสไลด์ขึ้นได้หน่อยได้ไหมครับ การแข่งขันทางนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีต่อประชาชน แล้วก็ผลประโยชน์โดยรวมของประเทศ ส่วนการแข่งขันทางการเมือง เพื่อเข้าสู่อำนาจโดยการดำเนินการต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติ นะ ฉะนั้นเกมแห่งอำนาจเนี่ย ถ้ามันอยู่ภายใต้กฎหมาย อยู่ภายใต้หลักการที่ถูกต้อง และคำนึงถึงความมีเสถียรภาพและการพัฒนาก้าวหน้ายั่งยืนของประเทศเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวนะครับ เอาไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มันไม่ขึ้นต้องเคาะ ไม่ได้ใช่ไหม ต้องเลื่อน ขอเลื่อนได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าสัญญา ไม่เป็นไรครับ ก็แม้ว่านโยบายต่างๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนนะครับ แต่ว่าการ มุ่งในการหาเสียงมากเกินไปเนี่ย ซึ่งการมุ่งในการหาเสียงเนี่ยก็ ไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าคนที่เสนอตัวมา รับใช้หรือทำงาน เพื่อประเทศ ก็ต้องนำเสนอต่อประชาชนแล้วก็ทุกคนก็อยากจะชนะการเลือกตั้ง แต่การมุ่งหาเสียงมากเกินไปเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วมันก็มีบทเรียนใน หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในละตินอเมริกา ในยุโรปบางประเทศว่าการหาเสียงมากเกินไปโดยไม่ดู ผลระยะยาว โดยเฉพาะนโยบายประชานิยมซึ่ง ใช้งบประมาณจำนวนมาก ก็มีการประเมินกันนะครับว่า ถ้า นโยบายหลายอย่างของหลายพรรคการเมืองเนี่ย นำมาปฏิบัติจริงเนี่ยต้อง ใช้งบเพิ่มประมาณ3ล้านล้านบาท3ล้านล้านบาทนี่คืออย่างน้อย1เท่าของงบประมาณที่ใช้อยู่ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าจะเอาเงินมาจากไหน นะพรรคการเมืองต้องชี้แจง และตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดเนี่ย รวมทั้งกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยก็ให้พรรคการเมืองต้องมีหน้าที่ในการชี้แจงด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นไปเพื่อการวางกรอบเพื่อให้เกิดวินัยทางการเงินการคลังนะฮะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดมีการใช้อันนี้เนี่ย เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการจัดการกับพรรคการเมืองบางพรรคหลังการเลือกตั้งนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องพิจารณา ทีนี้แหล่งที่มาของงบประมาณเนี่ย แน่นอนที่สุดว่า ถ้าจะเก็บภาษีเพิ่มเนี่ย ก็ต้องไปดูที่ภาษีทรัพย์สิน เพราะว่าภาษีเงินได้ ภาษีแวตเนี่ย มันคงขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้ ฉะนั้นเก็บภาษีทรัพย์สินเนี่ย มันก็จะมีแรงเสียดทานทางการเมือง ก็เราก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย คนที่กำหนดทิศทางของประเทศเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวผมพยายามชี้ให้ดูว่าโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หากมีการกู้เงินเพิ่ม โดยไม่เพิ่มรายได้ภาษี รัฐบาลและพรรคการเมืองที่จัดตั้ง ก็จะต้องทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงมากๆคือต้อง 10% ขึ้นไป ซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะเพราะว่าโดยศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ย 5-6% เนี่ยเต็มศักยภาพละ ถ้า 10% เนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่เกินฝันนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องกู้เงินแน่นอนนะฮะต้องกู้เงินแน่นอน ไม่เลื่อนเคาะให้หน่อยนะ ต้องเคาะตรงลูกศรนะฮะ ลูกศรใช่ ทีนี้เรามาดูเมื่อเปรียบเทียบอันนี้ไปที่สวัสดิการเลย โอเค เลยไปอันหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบนโยบายสาธารณะต่างๆของพรรคการเมืองนำเสนอก็จะพบว่า นโยบายที่มันเกี่ยวข้องกับ การลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ต้องมีการประเมินผลกระทบระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต่อกลุ่มบุคคลต่างๆให้ดีนะฮะ หากมีการกู้เงินเพิ่มโดยไม่เพิ่มรายได้ภาษี รัฐบาลก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าต้อง เพิ่มการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยไปอยู่ที่ระดับประมาณ 10% ของ GDP นะฮะ ซึ่ง ถ้าไม่ถึง 10% ของ GDP เนี่ยมันจะทำให้เกินเพดานที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยมันจะเกิน 70 นี่เราขยายมาแล้วนะครับเดิมเนี่ยมันคือ 60% 60% เนี่ยแสดงถึงวินัยทางการคลังแต่เราขยายตอนที่เรามีโควิดการระบาดของโควิดแล้วมันจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มในการ ดูแลประชาชนเยียวยาผลกระทบทั้งหลายแจกเงินให้ประชาชนที่ตกงานว่างงานและได้รับผลกระทบจากโควิดเราขยายมาแล้วเป็น 70 ทีนี้ ถ้าเศรษฐกิจไม่โตมากพอเนี่ยมันจะเกิน 70 เกิน 70ถามว่า ระดับการพัฒนา เศรษฐกิจเนี่ยของประเทศในลักษณะแบบประเทศไทยเนี่ย70นี่ถือว่าน่าเป็นห่วงละ นะฮะแต่ถ้าเราไปเทียบกับยุโรปบางประเทศเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยอันนั้นเขา100 กว่า แต่เขาทำได้เพราะอะไรเพราะว่าฐานภาษีเขาใหญ่แล้วก็สวัสดิการเขาก็ค่อนข้างมากฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาเนี่ยเขาลดสวัสดิการได้ แล้วก็เพิ่ม ภาษีเพิ่มรายได้ได้นะแต่ว่าประเทศที่ ประเทศรายได้ระดับปานกลางอย่างไทยเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นของนักลงทุน นะคือเราอย่าไปคิดว่าเราเนี่ยมีฐานะที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าแม้ว่าหนี้สาธารณะของเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะกู้ในประเทศก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้านักลงทุนต่างประเทศไม่เชื่อมั่น เขาก็จะอาจจะมีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลที่ถืออยู่ซึ่งก็สร้างปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าเราดูอีกปัญหาหนึ่งก็คือดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับตอนนี้คือภาครัฐเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยหนี้สาธารณะเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 182,477 ล้านบาทนะฮะ 1.8 แสนล้านพูดง่ายๆ 1.8 แสนล้านเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าดอกเบี้ยที่ระดับนี้นะ ถ้าต่อไปรัฐบาล ต้องกู้เงินจากประชาชนออกพันธบัตรเนี่ยดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นฉะนั้นภาระดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งก็จะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ฐานะทางการคลังของไทยในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องฟันธงเลยบอกว่า ไม่สามารถที่จะแบกรับนโยบายประชานิยมแบบแจกเงิน และการก่อหนี้ที่ไม่คุ้มค่าอีกต่อไป เพราะว่ามันจะสร้างปัญหา ปัญหามันอาจจะไม่เกิดภายในปี2ปีนะครับแต่3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนักของรัฐบาลและประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะคนรุ่นหลังที่จะต้องมาแบกรับภาระนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่า ระบบสวัสดิการ ของหลายประเทศเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรอบความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับ ของเราเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นแนวแบบ เสรีนิยม นะแต่ว่ามีส่วนผสมของแนวคิดแบบ สวัสดิการโดยรัฐเนี่ยอยู่ระดับหนึ่ง เราไม่ได้ไปถึงขั้นของประเทศอย่างสแกนดิเนเวียแต่อันนี้เนี่ยมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาต้องการผลักให้ไปถึงจุดนั้นนะฮะแต่ว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนวเสรีนิยม นะฮะแล้วก็การจัดสวัสดิการโดยรัฐและนโยบายหลายอย่างเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆมันจะเป็น ประชานิยมค่อนไปทางประชานิยมอยู่ทีนี้ถ้าเราดูพลวัตเศรษฐกิจและการเมืองของไทยซึ่งอยู่ในสไลด์ถัดไปเนี่ย เรามองย้อนกลับไปนิดหนึ่งอยู่ในสไลด์ถัดไปนะครับ ซึ่งขอขอบคุณท่านบรรณาธิการมากนะครับ <laughs> ก็คือ เราดูเนี่ยคือเราเนี่ยเคยเป็นประเทศที่รุ่งเรืองมากนะฮะคือถ้าเราไม่สะดุดเนี่ย ป่านนี้เนี่ยเราเป็นประเทศระดับเดียวกับเกาหลีใต้นะฮะ เราสะดุดตอนปี 40 เราสะดุดตอนปี 40 นะฮะคือก่อนปี 40 เนี่ยทศวรรษ 2530 เนี่ยประเทศไทยคือประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลกนะฮะ บางปีเนี่ยคือตัวเลข 2 หลัก แล้วสัดส่วนของการลงทุนเทียบกับ GDP เนี่ย 44% ซึ่งสูงมากนะแต่วันหนึ่งฟองสบู่ก็แตก ซึ่งเราไม่มีเวลามาวิเคราะห์ว่า ทำไมฟองสบู่แตกซึ่งฟองสบู่แตกเนี่ยมันเป็นปัญหาทั้งในทางเศรษฐกิจและในทางการเมืองนะเพราะว่าหลังพฤษภา35เนี่ยนะฮะจนถึงปี 40 เนี่ยเราไม่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเลยนะครับ เรามีประมาณ 5-6 รัฐบาลภายใต้เวลาแค่ 4 ปีกว่าๆนะแต่เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันดี นะมันดีมันก็เลยประคับประคองไปได้แต่พอฟองสบู่แตกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย เราไม่เคยกลับไปเติบโตสูงอีกเลยนะฮะ แม้ว่าในสมัยรัฐบาลทักษิณยุคแรกเนี่ยจะ ฟื้นขึ้นมาแต่ก็ไม่กลับไปเหมือนทศวรรษ 2530 ในขณะที่การเมืองดูเหมือนจะดีขึ้นเพราะมีรัฐธรรมนูญปี 40 มีการปฏิรูปทางการเมืองแต่ในที่สุดเนี่ย การปฏิรูปอันนั้นเนี่ย มันไม่ไปต่อ เพราะว่ามันเกิดปัญหาทางการเมืองซึ่งเราจะไม่อภิปรายในเรื่องนี้นะครับเชิญสไลด์ต่อไปนะครับ ปัญหาหนึ่งที่ผมพยายามจะชี้แล้วก็นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยยังไม่ได้แก้ในเชิงโครงสร้างก็คือความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยกลุ่มประชากรประมาณ 20% ล่างสุดหรือส่วนฐานของพีระมิดเนี่ยถือครองทรัพย์สินไม่ถึง 3% เท่านั้นมีส่วนแบ่งรายได้ประมาณ 3.5% เท่านั้นเองครัวเรือนไทยมากกว่า 70% นะครับไม่ได้เสียภาษีเงินได้แต่ทุกคนเนี่ยเสียภาษีแวตนะครับกลุ่มที่มีการหลีกเลี่ยงภาษีมากที่สุด ก็คือกลุ่มที่จะต้องเสียภาษีทรัพย์สิน ภาษีทรัพย์สินเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะลดความเหลื่อมล้ำและเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลนะครับ ทีนี้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของไทยเนี่ยรุนแรงมากและติดอันดับโลกแต่เนื่องจากชาวไทยเนี่ยเป็นชาวพุทธเป็นส่วนใหญ่ นะ เป็นชาวพุทธซึ่งชาวพุทธเนี่ย เราจะมี คุณธรรมจริยธรรมบางอย่างแล้วสังคมไทยเนี่ยก็เป็นสังคมที่ค่อนข้างประนีประนอมนะเดี๋ยวดูสไลด์ถัดไปนะครับ โครงสร้างแบบเนี้ยถ้าอยู่ในบางประเทศเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ครับมันต้องทลายลงมา เพราะมันเหลื่อมล้ำสูงมากนะฮะ แล้วก็วัฒนธรรม ก็เป็นวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยมผสมอุปถัมภ์กติกาก็ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับปี 60 แล้วก็มีระบบหลายมาตรฐานคนระดับล่างเนี่ยถูกกดทับลำบากมากฉะนั้นเวลามีการเสนอนโยบายค่าแรงขั้นต่ำนโยบายเรื่องปรับเพิ่มเงินเดือน ขั้นต่ำเนี่ยทุกคนตอบสนองหมดเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมันลำบากแล้วเวลามีนโยบายประกันราคาหรือแม้กระทั่งรับจำนำสินค้าเกษตรเนี่ยเขาพึงพอใจ นะโครงสร้างแบบนี้ไปต่อไม่ได้ฉะนั้นนโยบายที่เราต้องการก็คือโครงสร้างที่เราจะมีต่อไปนะฮะซึ่งอยู่ในภาพถัดไปอีกนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ นะเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ ซึ่งมันต้องอาศัยนโยบายที่แตะปัญหาในเชิงโครงสร้างไม่ใช่นโยบายระยะสั้นนโยบายที่ได้แต่คะแนนเสียงนะฮะ เราจะต้องทำให้ประเทศนี้มีโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมที่เป็นธรรมมากขึ้นเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียมส่งเสริมสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยแล้วก็ทำให้เกิดประชาธิปไตยที่มั่นคงที่เรียกว่า Democratic Consolidation สร้างความเป็นสถาบันของพรรคการเมืองและสร้างความเป็นพลเมืองผู้ตื่นรู้หรือ Active Citizen นะฮะ ทีนี้ พลเมืองที่ มีคุณภาพเป็นอย่างไรเราจะไม่ใช้เวลาในห้องประชุมแห่งนี้เนี่ยพูดถึง สิ่งนี้มากนักเพราะว่า เราเน้นไปที่เรื่องนโยบายนะฮะ ทีนี้นโยบายของหลายพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปสไลด์ที่ ประมาณที่16ฮะ จะเป็นมีภาษาอังกฤษนิดนึงฮะ คือเวลาเราทำให้เศรษฐกิจเติบโตเนี่ย เราต้องประเมินก่อนว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีศักยภาพยังไง โดยศักยภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ย 5-6% ทำได้ โดยไม่มีแรงกดดันเงินเฟ้อ โดยไม่มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพ ทีนี้ การเติบโตตามศักยภาพเนี่ย ให้เราไปดูช่องว่างการผลิต GDP Output Gap ทั้งหลาย เมืองไทยเนี่ยยังมี Output Gap ที่ใหญ่มาก ก็แสดงว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดการบริโภคและการลงทุนได้มากกว่านี้ โดยไม่มี ปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ นะฮะ ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันโตได้ 5-6% 5-6% ไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 10 ปีหรือ 15 ปีเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะก้าวข้ามพ้นประเทศรายได้ระดับปานกลาง ซึ่ง มีพรรคการเมืองเพียงไม่กี่พรรคนะผมไม่เอ่ยชื่อว่าพรรคไหนที่มีการตั้งเป้าแบบนี้ นอกนั้นไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไประบุพรรคเดี๋ยวจะเป็นการไม่เป็นกลางอีกนะฮะ จะมีพรรคที่เขาระบุชัดแล้วก็ต้องไปให้ถึงคือมันมีแผนที่ชัดนะฮะว่าจะไปยังไงนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเนี่ย ประเด็นเรื่องนโยบายต่างๆนะฮะ ก็ไปที่ เดี๋ยวขอไปนะฮะ ตรงที่ SDG ฮะ SDG เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายประเทศ commit ที่จะทำรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยรัฐบาลเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย commit ที่จะทำแล้วอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่ควรจะ commit ที่จะต้องทำเพราะมันเป็นเรื่องที่ เป็นผลประโยชน์ของมนุษยชาติเป็นผลประโยชน์โดยรวมของโลกและเป็นผลประโยชน์ของไทยและคนไทยส่วนใหญ่ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่เราเผชิญวันนี้ก็คือ global warming นะเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเรายังร้อนเลยถูกไหมครับ แล้วก็เราเจอฝุ่น PM 2.5 เราเจอหมอกควัน งั้นเราต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้พรรคการเมืองจะต้องมีนโยบายนี้ชัดเจนพรรคการเมืองไม่พูดถึงว่ากรุงเทพอีก40ปีจะจมทะเลไม่มีใครพูดไม่มีใครเริ่มต้นที่จะบอกว่าจะวางแผนเรื่องนี้และจะลงทุนป้องกันกรุงเทพหรือไม่หรือจะย้ายเมืองหลวงหรือจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศไม่มีใครพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังทั้งที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วอันนี้เนี่ยผูกโยงกับ Sustainable Development Goal นะฮะแล้ว SDG เนี่ย17 ข้อเนี่ยท่านไปดูเลยหัวใจคืออะไร หัวใจคือสิ่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์พยายามทำอยู่ ก็คือประชาธิปไตย การมีส่วนร่วม และ Active Citizen การสร้าง Active Citizen เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังทำอยู่ และจะต้องทำต่อไป นะทำให้มากกว่าเดิม เป็นจุดที่จะบ่มเพาะผู้คนให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้นโยบายอื่นๆเนี่ยผมคงจะข้ามไปบ้างนะครับ แต่ว่าอยากจะไปที่ New S Curve นิดหนึ่งนะฮะ New S Curve เนี่ย ไปที่ New S Curve เลย คือ อุตสาหกรรมที่ของเราที่มีอยู่ตอนนี้ มันสูญเสียความสามารถในการแข่งขันหมดแล้ว นะ ทีนี้ทีมเศรษฐกิจ ของรัฐบาลหลายรัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ด้วย อย่างทีมอาจารย์สมคิดเนี่ยก็พยายามจะ บอกว่าให้มี New S Curve ทางด้านอุตสาหกรรม โดยเฉพาะใน EEC แต่ประเด็นมันก็คือว่าเราฝันได้อะฮะ เราฝันได้ เราทำสิ่งนี้เนี่ย แค่ในระดับความคิดใน PowerPoint แต่ว่าในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ เพราะเราไม่มีคนไม่มี ทักษะของแรงงาน ไม่มีงานวิจัย ไม่มีนวัตกรรม เราไม่ลงทุนจริงจังเรื่องนวัตกรรมเรื่องการวิจัย แต่ว่า New S Curve ทั้งหมดจะฝันอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยจะเอาอุตสาหกรรมในอุตสาหกรรมการบินโลจิสติก อุตสาหกรรมดิจิตอลอุตสาหกรรมแพทย์ครบวงจรนี่อาจจะทำได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมมองว่าเป็น New S Curve ที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องอุตสาหกรรม ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจ New S Curve ที่สำคัญที่สุดคือการกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศนี้มีการเปลี่ยนแปลงในระดับฐานราก นะแล้วต้องกระจายอำนาจอย่างจริง ๆ นะครับ ท่านผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ท่านรัฐบุรุษอาวุโสปรีดี พนมยงค์เนี่ย ร่วมกับสมาชิกคณะราษฎร เปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ก็โดยการที่มีความคาดหวังว่า ประชาธิปไตยจะมีความมั่นคงต่อเนื่อง แต่ว่า 91 ปีของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เรามีประชาธิปไตยจริงๆ มีการเลือกตั้งเนี่ย 20 กว่าปีเท่านั้นเอง ฉะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยผมมองโลกในแง่ดีนะฮะว่า พรรคการเมืองมาได้ขนาดนี้เนี่ยก็ดีแล้ว แล้วการที่พวกเรานักวิชาการรวมทั้ง สื่อมวลชนอย่างคุณบากบั่นได้พูดถึงเนี่ยก็คือว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้ เลือกเพราะนโยบายมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ แต่ว่าเราต้องพัฒนาต่อ เพราะว่านโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยมันยังเป็นเรื่องกลยุทธ์ทางการเมือง ซึ่งอันนี้ ท่านอาจารย์บักบั่นนะฮะกับอาจารย์สติธรเนี่ยพูดได้ชัดมาก มันเป็นเรื่องกลยุทธ์ในการเอาชนะ เป็นเรื่อง marketing เป็นเรื่องการตลาด ทีนี้จะให้นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ย มันอยู่บนฐานคิดแบบวิชาการ การวิจัย แล้วก็เป็นนโยบายที่เป็นเรื่องระยะยาวมากขึ้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันต้องให้เลือกตั้งอีกสัก 2-3 ครั้ง แล้วก็พรรคการเมืองมีความเป็นสถาบันมากขึ้น อันนี้ก็จะดีขึ้น แต่ถ้ามาดูเฉพาะ เลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือสวัสดิการทางด้านสุขภาพ การศึกษา การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย อันนี้ไม่ได้ต่างกันมาก ทุกพรรคก็เล่นอยู่ในเกมนี้หมดนะ แต่ว่าหลายอย่างที่ให้เนี่ย มันเป็นเรื่องย่อยๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ให้ดูเป็นรูปธรรม เพราะว่าเวลาไปเลือกเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆ แต่ว่า พรรคส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คิดในเชิงระบบ นะการให้เนี่ยยังเป็นให้อยู่บนพื้นฐานของการที่ ยังตอกย้ำระบบอุปถัมภ์อยู่ คือถ้าเราจะยกระดับประชาธิปไตยไทยเนี่ย คือเราต้องให้ประชาชนเนี่ยคิดได้ถึงขั้นที่ว่า สวัสดิการพวกนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาเสียภาษีไปแล้ว คนในประเทศนี้ทุกคนเสียภาษีหมด แม้ว่าจะไม่อยู่ในฐานภาษีเงินได้ก็ตาม เขาก็เสียภาษีแวต ฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่ควรจะได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณให้พรรคการเมืองให้นักการเมืองให้เนี่ย มันไม่ใช่บุญคุณอะไร มันเป็นสิ่งที่ประชาชนเลือก ว่าเขาจะเอาแบบนี้หรือเอาแบบนี้ หรือจะเอาอีกอย่างหนึ่ง แล้วอันนี้เนี่ย มันจะถึงจะแก้ปัญหาในเชิงระบบได้มากกว่า และแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างที่เหลื่อมล้ำได้มากกว่า ประเด็นที่สองต้องมาดูว่า ผลประโยชน์สวัสดิการที่ให้ผมเน้นพูดเรื่องสวัสดิการ เพราะว่านโยบายอย่างอื่นเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยแม้จะมีอยู่แต่ไม่ได้ขายนโยบายพวกนี้ เช่น EEC เรื่องการลงทุน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้กระตุ้นให้คนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือไปลงคะแนนให้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องระยะยาว ฉะนั้นเราต้องดูว่าผลประโยชน์สวัสดิการที่ให้เนี่ยเหมาะสมกับฐานะทางการเงินการคลังของประเทศหรือเปล่า ถ้าประเทศเรายังมีสัดส่วนของรายได้ภาษีเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ GDP ในขณะที่สแกนดิเนเวียเนี่ย35 40 หรือแม้กระทั่งเยอรมันเนี่ยก็30 กว่า เราจะไม่มีสวัสดิการแบบนั้นได้อย่างไร ถ้าเราจะมีก็หมายความว่าต้องยอมรับการปฏิรูปการเงินการคลัง และต้องเก็บภาษีเพิ่ม เพราะว่าเราไม่สนับสนุนให้ก่อนหนี้เพิ่มอยู่แล้ว เพราะมันจะเกิดปัญหา มากขึ้นในเรื่อง ความไม่มีเสถียรภาพของเศรษฐกิจ รายได้ภาษีจะเป็นเท่าไหร่รายจ่ายด้านสวัสดิการคิดเป็นสัดส่วนของงบประมาณเท่าไหร่ ที่พรรคการเมืองต่างๆใช้นโยบายประชานิยมเนี่ย แม้จะใช้นโยบายประชานิยมนะ แต่ว่าประเทศไทยยังห่างไกลความเป็นประเทศที่มีสวัสดิการที่ ค่อนข้างดี เพราะว่าถ้าเราไปดูรายจ่ายสวัสดิการเมื่อเทียบกับ GDP เนี่ย ยังห่างชั้นมากแม้กระทั่งประเทศอาเซียนและเอเชียด้วยกันนะฮะ ฉะนั้นก็คือมันยังสามารถต้องไปได้อีกเยอะ แต่ว่าต้องอธิบายให้ได้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน และอันนี้เนี่ยต้องเป็นการปฏิรูปประเทศคือมันเป็นนโยบายแค่ หาเสียงไม่ได้ มันเป็นนโยบายแค่ เป็นกลยุทธ์ในการเลือกตั้งไม่ได้แต่มันต้องมีฐานคิดทางด้านอุดมการณ์ ทีนี้การจะให้พรรคการเมืองมีฐานคิดทางด้านอุดมการณ์ได้หรือไม่เนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่มันมีการต่อสู้ อะไรที่มันยาวนานเท่าไหร่แม้ว่าเราจะบอกว่า เราก็ต่อสู้มาเยอะแล้วนะ91 ปีเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับหลายประเทศนะเขายาวนานกว่า นะเราดูง่ายๆประเทศไทยนะ พวกขบวนการแรงงานเนี่ย พยายามจะจัดตั้งพรรคการเมือง ก็ตั้งไม่ได้อ่อนแอมากไม่มีพรรคเลเบอร์ในประเทศไทยนะทั้งที่คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด นะฮะ คนกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่ามันยังต้องใช้เวลาอีกมากแต่ว่าอันที่มันสร้างปัญหาเนี่ยผมว่ามันเป็นนโยบายพักหนี้ ยกเลิกแบ็คลิสต์เครดิตบูโรเนี่ย อันนี้มันจะทำให้ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ย จำนวนหนึ่งเนี่ยกังวลว่ามันจะเกิดจริยวิบัติภาษาไทยนี่ใช้คำว่าจริยวิบัติถูกไหมภาษาอังกฤษก็คือ moral hazard ในระบบการเงิน นะ ส่วนเรื่องการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเรื่องเพิ่มเงินขั้นต่ำเนี่ยอันนี้ต้องดูผลิตภาพด้วย เพราะว่าถ้าไม่ดูผลิตภาพเลยเนี่ยสมมติว่าต้นทุนแรงงานมันสูงถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะ ประสบปัญหาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วมันจะทำให้เราโตลดลง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องมีนโยบายหรือมาตรการที่ target มุ่งเป้าไปที่คนระดับล่างซึ่งก็คือบรรดา ผู้ใช้แรงงานทั้งหลายเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ย ปัญหาหลายอย่างก็ยัง อยู่นะ สิ่งที่พวกเราทั้งหลายพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มี active citizen active citizen เนี่ยเกิดขึ้นได้จากการศึกษาที่มีคุณภาพทั้งศึกษาในระบบและนอกระบบนะฮะอย่างคุณบากบั่นทำหน้าที่สื่อมวลชนเนี่ยก็คือการให้ความรู้ให้ข้อมูลประชาชน ซึ่งอันนี้มันจะเปลี่ยนประเทศได้เร็วกว่าที่เราจะ มาอบรมกันในมหาวิทยาลัยเรียน 4-5 ปีแล้วถึงจะจบออกไป แต่ว่าสื่อเนี่ยจะเปลี่ยนประเทศได้ นี่คือประเด็นหนึ่งแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้อย่างเดียวไม่ได้นะ เศรษฐกิจต้องดีด้วย คือถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยประชาชนต้องหาเช้ากินค่ำถามว่าจะมีเวลามานั่งฟังอภิปรายแบบนี้ไหม เพื่อหาข้อมูลเพื่อติดตาม คุณสมบัติของนักการเมืองดูไปตรวจสอบประวัติว่าเชื่อถือได้หรือไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรมีความซื่อสัตย์หรือไม่เพราะเวลามันคือต้นทุน คือถ้าเขายังมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ย มันประชาธิปไตยมันมีคุณภาพไม่ได้ เราไปดูเลยว่าประเทศที่ประชาธิปไตยมีคุณภาพเข้มแข็งเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ดี และพัฒนาแล้ว แต่ผมมีความหวังนะว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนแปลงได้ครับ ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ